สวัสดีค่ะทุกๆท่าน คลิปนี้เรามาแนะนำบ้านแฝดนะคะ กว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ร่มรื่นค่ะ หลังริมนะคะ ต่อเติมพร้อมอยู่แล้วนะคะ พื้นที่เป็นส่วนตัวค่ะ บนเนื้อที่ สามสิบหก ตารางวาค่ะทุกท่าน ถนนไฟฟ้าประปาการการคมนาคมนะคะ สะดวกสบายนะคะ ใกล้สี่แยกโคกกระเทียมเทศบาล ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ สนใจสามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โน ได้ใส่เบอร์โทรติดต่อเจ้าของไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ เก้าแสนห้าหมื่น บาท บนเนื้อที่ สามสิบหก ตารางวานะคะ พร้อมเข้าพักอาศัยกันเลยทีเดียวค่ะ พิกัดทำเลดีนะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับการทำบ้านพักอาศัยนะคะ เงียบสงบร่มรื่นดี สามารถต่อเติมด้านหลังกันได้อีกนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ท่านใดสนใจสามารถโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ส่วน JK โน ขอลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ